สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะนำเสนอวิธีการกำหนดช่วงเวลาการโชว์ภาพแต่ละภาพในการทำสไลด์ ทำไมเราจะต้องกำหนดช่วงเวลา เพราะว่าภาพที่เราโยนลงไปใน track เนี่ยมันจะ auto มาภาพละ 5 วินาที ทีนี้ถ้าเรามีภาพจำนวนมากที่เรานำมาทำสไลด์เนี่ย ถ้าเราทำทีละภาพมันจะเสียเวลามาก สำหรับวิธีนี้นะครับก็คือคลุมภาพทั้งหมดที่อยู่ใน track จากนั้นก็คลิกขวานะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ duration เราสามารถที่จะเพิ่มเวลานะครับให้มากกว่า 5 วิได้ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะลดให้เหลือภาพละ 1 วินาที เมื่อกดโอเค ภาพทั้งหมดจะลดเหลือ 1 นาที ก็เป็นการประหยัดเวลาให้เราในการที่เราจะทำงานนะครับปล่อยลดทีละภาพ หวังว่าจะเป็นวิธีที่ช่วยเหลือคุณได้นะครับ สวัสดีครับ